สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการหาในส่วนของจิ้งจอกเก้าหาง มาดูกันว่าในงบ 40 กล่องนะครับมันจะได้สักกี่ตัวนะครับคลิปนี้พี่ก็จะแจกในส่วนของจิ้งจอกเก้าหางสีน้ำเงินนะครับเพียงแค่น้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับจิ้งจอกสีน้ำเงินฟรีจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีรับเข้าสู่ EXDGamer นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะมาเปิดในส่วนของกล้องเพื่อลุ้นรับในส่วนของจิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับจิ้งจอกตัวนี้แหละนะครับแต่เนี้ยมันเป็นสีน้ำเงินนะแต่คือมันติดสถานะใหม่นะครับดูดิ โคตรสวยเลยจิ้งจอกอันนี้นะครับผมจิ้งจอกสีน้ำเงินแต่มันมาติดสถานะเอฟเฟกต์ใหม่นะครับเป็นสีแดงเนาะโอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ส่งหรือว่าหากล่องไม่เป็นนะครับพี่ขอแนะนำนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากให้พี่สอนนะครับว่าวิธีหายังไงนะครับนี่ดูส่วนของพี่นะ ดูอันนี้นะ คือส่วนนี้สำหรับทำเฟซโดยเฉพาะเลยนะครับมันไม่ใช่ดีพี่นะเป็น AD ช่องโจเกมมิ่งนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูน้องๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับโอเคครับน้องๆก็เก็บในส่วนของผลแบบนี้มานะผลที่ติดสถานะวุ่นวายแล้วก็ผลที่ติดสถานะความเงียบนะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะครับให้มี2เอฟเฟกต์ใน2ผลนะครับเพื่อเราจะส่งในส่วนของจิ้งจอกตัวนี้นะครับมันจะได้2อันทีเดียวเลยนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าน้องแบบเอาแบบผลใดผลหนึ่งมาแบบติดเอฟเฟกต์ใดติดเอฟเฟกต์หนึ่งมาเนาะมันก็จะได้เพียงแค่แบบอย่างละอันเดียว อย่างเช่นอันนี้ไอผลองุ่นของพี่นี่ติดสถานะ วุ่นวายนะครับมันก็จะได้เพียงแค่สีแดงนะครับแต่ถ้าน้องติด2สถานะแบบนี้นะครับ ลองกดไปดูนะ ปั๊บ มันก็จะได้ขึ้นทั้ง2แบบนะครับผมแบบนี้ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบดีจัดๆเลยนะครับอันนี้คือแบบส่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณ20นาทีนะครับได้มาประมาณ40กล่องนะครับ ดูดิแบบรวดเร็วอะแบบ5ผล5ผล คือใครอยากให้พี่สอนวิธีการหาในส่วนของค่าสถานะแบบนี้นะครับสำหรับผลเนาะ เดี๋ยวพี่จะสอนในส่วนของคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้พี่ก็จะมาสุ่ม โชว์นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะในส่วนของจิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับนี่ โคตรเท่จิ้งจอกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปหาที่ทำเลสวยๆในการเปิดก่อนโอเค ไปครับ40กล่องปั๊บ อู้โหโคดามะ เมื่อกี้ก็พี่ได้มา1ตัวเหมือนกัน ต่อครับอันนี้ไม่หยุดนะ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 โอ้ได้ดอกนี้มา ได้ดอกนี้มา ไปต่อครับ ไม่ดีครับดอกนี้ยังไม่ดีพอตอนนี้คือเราตามล่าในส่วนของ ตัวใหม่อย่างเดียวจิ้งจอกสีน้ำเงินอย่างเดียว ไปไม่หยุด ต่อ40กล่องอะน้องๆคิดดูนะ40กล่องมันมีโอกาสได้บ้างแหละนะครับ แมวตัวนี้นะพี่ได้เป็น100กว่าตัวแหละนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมเม้นไว้ละกันนะครับผม โอ้โห เอาจริงๆมันได้ยากอยู่เหมือนกันนะจิ้งจอกสีน้ำเงินอะ ไปครับไปครับยังเหลืออีกประมาณ33กล่องอะ ย้ายที่กันย้ายที่กันนะครับผมโอเคตรงนี้แหละ ต่อครับต่อครับมาดูกัน แต่คือเอาจริงๆมันยังไม่มีวี่แววที่จะได้เลยนะคุณดูนะ เมื่อไหร่มันจะได้นะครับจิ้งจอกนี้โคตรจะเท่เลย ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม เห็นพี่เห็นในส่วนของคลิปนะเขากดปั๊บเขากดหยุดแบบเนี้ยแล้วคือมันได้เลยอ่ะ โอ้ เชี่ยต่อครับต่อ40กล่องอ่ะยังเหลืออีก20กล่องนะครับ แล้วเฮ้ยต้นไผ่เหรอ ต้นไผ่แห่งความโชคดีเหรอ อุ้ยได้ง่ายจัดเลยอุ้ยมันมีดอกใหม่ด้วยนะเมื่อกี้ดอกแรซะด้วย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นจิ้งจอกแล้วเมื่อกี้เห็นจิ้งจอกแล้ว เมื่อกี้พี่เห็นจิ้งจอกแบบลางๆอ่ะ ต่อครับเหลือ25กล่องนะครับ โอ้โห อันนี้40กล่องนะ แมวอีกแล้ว ตอนแรกดีใจนะตอนที่แบบเพิ่งอัปเดตมาดีใจว่าตอนนั้นได้ในส่วนของแมวมาแต่รู้สึกว่าตอนนี้คือ มันได้ง่ายจัดเลยนะครับในส่วนของแมวนะครับผมเปิดโอ้โหตัวนี้ก็ได้ง่ายนะ ตัวนี้ดีอยู่นะตัวนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการหานะครับเอ้ยไม่ใช่ดิวิธี พี่จะมาบอกว่ามัน เล่นยังไง มันคอมโบกับตัวไหนเพื่อจะได้ในส่วนของดอกไม้ที่ติดค่าสถานะความเงียบและวุ่นวายนะครับแต่คลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะสอน ว่าต้องทำยังไง อ๋อ ต่อครับยาวๆไปครับ อันนี้40กล่องก็ลองดูอันนี้ไอตัวนี้นะไอจิ้งจอกสีน้ำเงินตัวนี้นะพี่ได้รอบนั้นอ่ะพี่แลกไป1กล่องแล้วก็เปิดไม่คิดว่าจะได้นะครับเลยไม่ได้อัดคลิปทิ้งไว้เปิดแค่กล่องเดียวนะ รอบนั้นคือเปิดแค่กล่องเดียวปุ๊บได้เลยอ่ะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้คือยังไม่มีวี่แววที่มันจะมาเลย เหลืออีก16กล่องนะครับเหลืออีก16กล่อง สีแดงสีแดงสีแดง โอ้โห รอบนี้คือไม่กด skip แล้วคือปล่อยให้มันดันไป ได้ยากอยู่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะครับ เชย40กล่อง แต่ไม่เป็นไรนะมันหาแป๊บเดียวเองครับ มันหาง่ายมากเลยนะครับใครอยากให้พี่สอนวิธีการหาว่าทำยังไงทำฟาร์มแบบไหนนะครับเฮ้ยเมื่อกี้เห็นลางๆหนึ่งตัว ใครอยากให้พี่สอนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็มันมีลางๆขึ้นมาอีกแล้ว ลางๆหลายรอบเลยนะ มีแผนว่ามันจะได้เลยนะเฮ้ยไล่แล้วเอ้ย มีแพ้หลายรอบแล้วนะครับ เหลืออีก9กล่องสุดท้าย ไป เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยนั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจิ้งจอกจิ้งจอก จิ้งจอก จิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอกเห็นปะ10กล่อง แต่จิ้งจอก3มา1ตัวนี่ จิ้งจอก3มา1ตัว เฮ้ย เฮ้ย จิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอก จิ้งจอก3จิ้งจอก3ใครอยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการหา นะครับผมไปต่อเลยครับมาตัวที่3ต้องมาแหละ อีก7กล่องอีก7กล่องตอนนี้คือไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้คือไม่เป็นไรแล้ว ได้มาแล้วขาดอีก5กล่องอีก5กล่อง อีก5กล่องอีก5กล่อง อีก5กล่องอีก5กล่อง โอ้โห มาต่อครับอีก3กล่องอีก3กล่องสุดท้ายครับมาดูกันนะครับ เฮ้ย เกือบได้นะเมื่อกี้เกือบได้นะเมื่อกี้คือเกือบได้นะครับ ต่อครับต่อครับอีก2กล่องอีก2กล่องเอ้ยมันขึ้นสีแดงรัวๆเลยนะแต่มันคือมันมีโอกาสนะครับ มันมีโอกาส อีกกล่องสุดท้ายเอาหมดแล้วเหรอ40กล่องได้มา1ตัวครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีอยู่แหละนะครับคุ้มไม่คุ้มก็น้องๆลองดูนะครับผมก็ในส่วนของจิ้งจอกนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาสุ่มแจกให้นะครับเพียงแค่น้องกดไลค์กดแชร์กดตามคลิปนี้นะครับเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์รับจิ้งจอกน้ำเงินฟรีนะครับผมตามนี้นะครับ รู้สึกว่ามันออกง่ายกว่าไอตัวเก่านะตัวสีแดงอะรู้สึกมันออกง่ายกว่านะครับ โอเคในส่วนของคลิปหน้านะครับผมใครอยากให้พี่สอนวิธีการหาผลที่จะเอามาแลกว่าทำยังไงถึงจะแบบได้เร็วนะครับผมในครึ่งชั่วโมงก็ได้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง10นาทีเอา40กล่องเอา10นาที10กล่องอะแบบแต่น้องๆต้องปลูกก่อนนะไม่รวมการปลูกนะบางครั้งคือน้องๆต้องปลูกให้เป็นสวนก่อนแล้วก็หลังจากนั้นวิธีทำให้ติดค่าสถานะแบบนี้นะครับแบบไวเลยแหละนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการ ทำนะครับโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับผม ไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม